หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เป็นไงโอ้หายากเลยพี่น้องนี่ครับ หนูดวนหนูดวน ขาวจั่วเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาตัวแนวพาพี่พ่อน้องมา หาหนูเขาพี่น้องนะครับมาครับ พี่น้องมามื้อนี้มาสี่คนพี่น้องนะครับพรานแต่ละคน นะครับนี่พรานเบี้ยวครับกำลังผสมเหยื่อ พรานนิดนะครับเจ้าของรถ รูปรอคือเขา
ครับ
มีพรานจากสารคามผู้หนึ่งพี่น้องนะครับ
มาไกลครับ
พอข้าวเหนียวพี่น้องนี่
มาไกล
นะครับ มาไกลแห้งคนนี้
มาไกลวันนี้
มาสี่คนพี่น้องไอ้มาสี่คนมื้อนี้ ฝากพี่น้องติดตามมึงครับว่าสีหมานบ่มื้อนี้สำหรับการหาหนูป่าอ้อยพี่น้องนะครับตอนนี้พรานเดียวก็กำลัง ผสมเหยื่ออ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการผสมเหยื่อครับ เอาพรานเดียวใส่หยังแน่เหยื่อ
โอ้นี่มีห้ำครับห้ำมีเขา
ครับเออ มีเขาเขาเปลือกเนาะ
เรา แล้วครับ แล้วก็มีที่เด็ดคือเหล้าขาว
โอ้เหล้าขาวนี่ห้ามห้ามขาดเลยบ่
ห้ามขาดเลยครับ
ห้ามขาดเลยครับ
ขวดน้อยไปได้ต้องขวดใหญ่ครับ
อืมพาณิชย์เป็นยังไงไปสำรวจไม้แล้วเป็นยังไงนะ
คืออยู่ครับคืออยู่
เออแถวไหน
พอใช้ได้พอใช้ได้พอได้พอพอได้ขัวกินแรงอยู่ครับ
บ่งไหนบ่งไหนที่เห็นเหรอ
นี่อยู่แท้อยู่ใกล้ๆนี่ละบงจอดรถนี่แหละครับ
โอ้เอาบ่งจอดเลยบ่
เอาสั้นแล้วเขา
เอาไกลๆเลยเนาะ
เอาใกล้ๆเลยเอาตีน
อืมเอาเอา
นี่ละ
นี่ครับพานเดียวกำลังแบ่งเหยื่อ ครับหลังจากพาณิชย์ไปสำรวจแล้วพี่น้องมื้อนี้คิดว่า มีโตให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอนนะครับ
พันเลาะโอมาเหมือนพันเลาะ
มื้อนี้พันเราบ่มาเลยพี่น้องเดี๋ยวสิติดตามพาณิชย์นะครับจักสองสาม โตให้พี่ให้น้องเบิ่งวิธีการ
พาน พานพานใหญ่สลบครับพานใหญ่สลบ
อืม พาณิชย์ยิงแม่นเนาะบ่แม่นเดี๋ยวผมเอาไม้ใหญ่ๆตามหลังก็ใส่หลังให้นอนรับเลยนะครับอืมแต่แม่นให้เพิ่นเพิ่นได้เมาแล้วให้เพิ่นนอนอยู่เฝ้ารถพี่น้อง
ฟาดเลย
เดี๋ยวผมจะจัดการเองมื้อนี้อ่ะติดตามกันเบิ่งพี่น้องนะครับมื้อนี้สิมีแต้มให้พี่ให้น้องจักแต้มครับ กับส่องเอาซูเนลครับผม พี่น้องครับเซ็นเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ มื้อนี้เซ็นเองเลยพี่น้อง
เจ้าของช่อง
โอ้มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางลูกๆหลานๆมาหาหนูหาหยังมื้อนี้รบกวนรบกวนขอโทษขออภัยให้มันหมาเด้อมื้อนี้
ให้เจ้าของเจ้าของช่องแน่
ไปหาสิบสี่สิบคือเขาเนี่ย ให้มันนั่งในจักมือ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาหอดไม้แล้วพี่น้อง ครับป่าอ้อยพี่น้องครับ อ่าพี่น้องบอกพี่บอกน้องว่ามื้อนี้มาซ้ำไม้เก่าเขาเด้อครับพี่น้องนะครับเขาเคยมามาหากินเรา เขาเคยมาหาเลยพี่น้องครับซอยห้อยเก่าเขา ที่เคยเขา เขามาหาก่อนแล้ว ก็คิดว่าที่สีซ้ำไม้เก่าเขาเลยครับพี่น้องนี่ครับอู้ทางพี่น้องมึงเขาเฮ็ดไปเลย มึงเขาเฮ็ดทางไว้ให้อย่างดีเลยพี่น้องนี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้องเอา นี่แหละพี่น้องสีหยอดง่ายครับ ครับสีกล้องเขาง่ายเพราะว่าเขาเคยเขาเคยหยอดไปแล้ว เขาก็ซ้ำไว้เลยครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาหยอดหนูครับเนาะสูตรของเอาซูเนลครับ ติดตามกันมึงพี่น้อง แล้วพาพี่น้องมามาเบิ่งวิธีการหยอดพี่น้อง นะครับเฮาต้องย่ำเฮาสิว่างเขาพี่น้อง จะเบิ่งห้อยหนูครับสมมติว่า ห้อยเก่าที่เขาหยอดพี่น้องนี่ครับ ห้อยเก่าที่เขาหยอด เขาก็เบิ่งว่าถ้าหนูมันเขามันสิมันสิขี่ นะครับมันกินแล้วมันสิใส่ ใส่แบบนี้ครับอุจจาระมันพี่น้องเห็นบ่ปลายมีดครับพี่น้องนี่ครับ แล้วมันจะเคลียร์แบบแป้นมาเลยพี่น้องนะครับ แบบนี้เขาก็ขยับมาอีกจักหน่อยพี่น้องขยับไปอีกจักหน่อยยืดออกมาคือยืดเข้าไปข้างในครับ แล้วก็แล้วก็แนมเบิ่งห้อยที่มันกัดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมันกัดปล่อยครับนี่ครับ แล้วก็บ่งนั่งพี่น้องเขาก็เขาก็เอาเอามีดกวาดพี่น้องกวาด กวาดกวาดให้มันแป้นเลยครับพี่น้องนะครับเพื่อเขาจะยืดตำแหน่งใหม่ครับให้มันหยอดใหม่ เพื่อให้นั่งให้หนูมันนั่งกินด้นๆครับพี่น้องนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดหกหลายพี่น้องแป้นๆนี่สิแต่ว่าเฮาปิดตำแหน่งที่เฮาสิสิยิงเนาะ นะครับนี่ครับพี่น้องสูตรนี้แน่นอนครับเด็ดแน่นอนครับแล้วก็ วงกัดอ้อยใหม่ๆเลยติดตามพี่น้องมันแท้ผมว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ เอาพี่น้องครับอุปกรณ์ในการหยอดหนูพี่น้องนี่ครับ มามามาพี่น้องตามมาพี่น้องตามมาครับ เฮ็ดสัญลักษณ์ให้เลยพี่น้อง มึงมึงมึงพี่น้องมึงมึงขี่มึงขี่ อืมพี่น้องมึงกับอืมก่อน ไขมันล้วนๆเลยพี่น้องมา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  อืมเขาแท้ๆผมนี่พี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ นี่พี่น้อง ตักแบบนี้ครับพี่น้อง เขาจะเข้าไก่ด้วยพี่น้อง นี่ครับ หนีมือไปเลยครับ นี่พี่น้อง ตำแหน่งที่มันนั่งไว้ นี่ ครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเรียบร้อยครับ มันเลยพี่น้อง พาพี่น้องไป ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องไปย่ามย่ามบงที่เฮา อ้อยหนูไว้นะครับ มากับพานิชพี่น้องมื้อนี้ พานิชปัญญาพานิช เดี๋ยวไปจะกล้องมื้อนี้
สิบกว่ากล้อง
กล้อง หวังผลบ่
กล้องครับ
สู่กล้องเลยบ่
แม่น
อืมพานิชมั่นใจเลยพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง เนี่ยโบใหญ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าก็มีแต้มนะครับ นี่ครับ แต้มที่สอง คิดว่าถึงเลยพี่น้องเอาพี่น้องอยู่อยู่ พี่น้องเห็นไหมครับ อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่นั่นครับพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหม พี่น้องพี่น้องเห็นแล้วเห็นบ่ครับ นั่นพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แต้มที่สองพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มที่สองครับ เอาพี่น้องครับพี่น้องยิงแล้วพี่น้อง พี่น้องยิงแล้วครับ พี่น้องแต้มที่สามพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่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 พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องครับหมองเก่าเลยพี่น้องกองเก่าครับ ตรงนี้ยิงสองเทื่อเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่เห็นครับ เห็นครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เห็นครับเรียบร้อยพี่น้องเห็นเลย เรียบร้อยครับพี่น้องเห็นแล้วครับ นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ แต้มที่สามพี่น้อง เอาพี่น้องครับสรุปผลแต้มแรกรอบแรกเป็นยังไง
ไอ้ชู
จากโต้
ไอ้ชูยังชูยัง
หนึ่งสอง
ชูยังติ้วตัวไอ้ชูนู้
โอ
ครับ
นี่ทั้งหมดวะนี่
ครับ
มีดอนก็มีเนาะ
หกแต้มพี่น้องโอ้มาเบิ่งหนูดอนพี่น้องหนูนี่หนูขาวหนูนางงาม
หกโต อันอันอันนั้นขาวอันนี้อันนี้ดำแม่นบ่
โอ้ อันนี้อันนี้เปรียบเทียบให้พี่น้องมันครับโอ้
นูดอน
นี่ครับหนูดอน
เฮ้ยของให้แล้วดิเนาะไอ้ลุง
โอ้เขาเป็นไงโอ้หายากเลยพี่น้องนี่ครับ
วอนายวนอนนี่วะ
หนูดอนหนูดอน
มาจาก
ขาวจั่วเลยพี่น้อง
มาจาก
นี่ครับ
แอฟริกา
แต้มแรกแห่งมันครับพี่น้องหกแต้มครับมื้อนี้ โอ้มันเลยพี่น้องแต้มแรก
ยำแตกแหลกแหกหมาน
พาณิชย์กำลังถอนคนอยู่ครับ
พันตัวหนึ่ง
พาณิชย์ตัวหนึ่งบ่
พัน พันสองตัว
พาณิชย์พาณิชย์ยิงตัวพาณิชย์
ฮะ
ยิงจากตัว
หนึ่งสองเลยหนึ่ง
โบ
ลงเลย
คืออยู่คืออยู่ สรุปหกแต้มเนาะ
ฟาร์มเบียวเขายังบ่จัดดอก
ให้พี่น้องครับกำลังถอนคนกันครับ
ฟาร์มเบียวเขาจะจัด
ดูกันครับดูกันครับ ล้างเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ อาดเลยพี่น้อง
ทำกูไปปนัง กินเราหมดแล้วเอ้กู
เดี๋ยวครับ ใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ครับ ใหญ่พี่น้อง
มองยศ ชาวโกงมองลงเต็มก็
ไขมันครับพี่น้องไขมันมันครับ น้ำสองน้ำเลยพี่น้องอาดเลย
ในกูไปเริ่มไป บอกว่าบาลองโจ้ ลงลงปันนี้เลย ปันลง
สะอาดครับพี่น้อง
ลอกแหลก
ล้างแบบ ใสอองตองเลยครับ
ลงเลยผ่านที่
วางวางไว้นั่น
โอ้โหสับ
วางไว้นั่นก่อน โอ้พี่น้องลงหม้อเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ
จ่าย
มันเอาเจ็บมาใส่คุย
อื้อ ขัวหกโตเลยครับมื้อนี้
โนเราเล่นกันพูดโน
อืมมาสี่คนแต่ว่าขัวหนูหกโตมื้อนี้
ตัวใหญ่ตัวทำ
เอาไปกินคักๆเลยพี่น้อง
พูดด
มันเดือดเลยเนี่ย โอ้พี่น้องครับสุกเลยพี่น้องอือมึงกินหอมๆนี่พี่น้องทานนิดหิวเลยพี่น้องนี่ มื้อนี้กินมากินแล้วก็สินอนเลยครับมื้อนี้ พี่น้องตักตอนนี้ ใส่ซีลาวแล้วก็หอมครับพี่น้องใส่กะเพราอีกอื้อกินมึงพี่น้องกิน
นี่ สี่ทุ่มสิบห้า
นี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยพาพี่พาน้องมากินข้าวน้ำกันครับ เอาเอาตักพันเดียวเอายกยกพันเดียวยก
เอาเบี้ยวเอา เอาจานมาเอา
ไปทางไหนเอา
นี่มึงนี่นี่
เอาไหนเอาไหน
เออมึงนั่นนี่มึง
นี่พี่น้องเอาเอาพี่น้องครับหอดเวลากินข้าวเลยพี่น้อง
ขอแม่ แม่อากง
เวลาตอนนี้ก็
แม่อากงหน่อยดิแม่อากง
สี่ทุ่มพี่น้องสี่ทุ่มสิบแปดครับ ทีมงานกินข้าวดึกพี่น้อง
ทีมงานนอนสับเจ้ง
เลยกันโน่น เติมล่าง
เรา จะถามเรามา
เดี๋ยวตื่นขึ้นประมาณตีสองพี่น้อง ตื่นขึ้นตีสองกินกาแฟอื้อเดี๋ยวพาพี่พาน้อง ไปสดน้ำร้อนๆครับ เดี๋ยวเติมมัน
เรากับบ้าน
โอ้น้ำบ่เข้มปานใด
ของเบี้ยวออกออกไปย้อนให้มั้ย
เป็นเดี๋ยวกินได้ท่าไหม
มาเด้อนี่ตรงนี้ตัวเอ้ยนี่จ่าดุนจ่าดุนก่อนเจ้านี่บาทประตู
อยากไปจิ้มเมื่อนี่กินบ่หมดดอก
ทาน
เออบาท
มานำกันเด้อครับ
พี่น้องมามาครับ
แซ่บๆสำหรับฟาร์มเบียว
สอนน้องมาครบบ่สอน
บ่ต้องมากมาย
เอามาเลย
เอาสอนมาครบบ่
ยัด
งัด
เป็นยังไงบ้างนี่เข้มบ่พอดีบ่ ใส่เกลือนะ ใส่เกลือดีเหรอ บ่กล้าใส่หลายเอาไว้เติมเอาก็ได้ดอก
ผมโมแมนพี่อรุ่นครับพันใหญ่พันใหญ่เขากินเข้มครับกูอยู่มื้อนี้
ไวมากมันนี่
อะไรนี้
เนี่ยบัวอนุญาต
มามาครับมาครับ
เด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ถูกติด
เออ
อีสานบ้านเฮา บ่ได้ได้กิน
นี่ไม่ได้มากับพานใหญ่ไม่ต้องไปห่วง
พี่น้องครับกางเต็นท์เรียบร้อยพี่น้อง สิเขาบรรทมกันครับ พานิดเพิ่นนอนแล้วพี่น้อง
อัน
พานิดกับพานเบี้ยวครับมื้อนี้ ผมพาเรียบร้อยกินแล้วนอนเลยครับ
ผานิดเขา มีกี่เมาน้ำ
<laughs>
ไปยิงไป
โอ้พานิดนอนเร็วครับ
โอ้ไปยิงหนูมีฮอต ไอ้ผ้าห่มหนูด้วยนี่ โอ้
<laughs> มิกกี้เมาพอนุ่มพอห่มมิกกี้เมา
กี่เมา เป้าพี่
นี่ครับพี่น้องของผมก็
บ่เคยสั่งจากเทือ
กางเต็นท์พี่น้องติดกอไฟเลย อ่ะเดี๋ยวสิเขานอนกันพี่น้องเดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกตีสองนะครับ พาพี่น้องกินกาแฟเสร็จแล้วก็ติพาพี่น้องไป เบิ่งหนูครับ
ร้องเลย
มาพี่น้องครับกินกาแฟครับนี่ ถ้วยใหญ่เลยพี่น้องนี่พานิชใส่เกี๊ยวครับ
กินอิ่มลอย
เอาผมใส่นี่ใส่ถ้วยกะละมัง
ตำตำตำ
อืมดูต้นเกี๊ยวพี่น้องมือทานเดียวกินในหม้อเลย
พุ่นแล้ว
<laughs> เอาพี่น้องครับกาแฟเศร้าๆพี่น้องบ่เศร้าบ่ได้เนาะยังดึกอยู่ อืม อ่า คักเลยพี่น้อง
เออตะโก
ตื่นนอนใหม่ๆ
ตะโกโรปัญญาแบบนี้
อันไอ้ยิ่งนะรอบเศร้าครับพี่น้อง
ใบบรรสเปะเรื่อง
เอาพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาสรุปผลครับวันนี้ ผลประกอบกิจการเอาพลานิดนับ
เรื่องบาไปปอนซองเป็ดปัวกวลเกมเจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อ่ะต่อไปภาษาสวยยี่สิบสองเอานับไหม
ยี่สิบสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอาบวกวงขึ้นอีก
นี่ โห
บวกหกเป็นยี่สิบสองตัว
ยี่สิบสองตัวพี่น้องทั้งหมดครับนี่ครับ
ถามเดียวยิ่งมาเลยนี่
นี่พันเดียวเอา
ยังบ่ตายนี่
สดสด
ของใหญ่
นี่รุ่นนี้รุ่นนี้นุ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ ลูกลูกคนนั้นลูกลูก
นี่ครับพี่น้องครับ
นะ
ลูก
พลานิดบอกว่าเห็นตัวใหญ่แต่ว่ายิงบ่ได้
ไอ้ลันบุ ลูกไอ้ลันบุ
นะครับ
เมื่อคืนนอนแรงมาได้ครับ
นี่พลานเดียวแก่แก่แก่ตัวย่ำเสาครับ
จัดเลย แกโตย้ำเศร้า
นี่เฮ้ยเห็นบบุญฟัง
วันนี้วันนี้ลุงลุงมุมบุย
เอาพี่น้องครับสรุปผลเรียบร้อยมื้อนี้ทั้งหมดยี่สิบสี่แต้มมันบ่
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ตอนนี้ยี่สิบสองบ่อู้
ยี่สิบสองแต้ม
นี่เป็นตัวใหญ่สุดแล้วพี่น้อง นะครับ
หกบวกหก
ก็ลาพี่ลาน้องสำนีครับคลิปหน้าเอาสุเนียลที่พาพี่น้องไปใส่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเก็บของขึ้นรถครับ